ครับวันนี้ผมก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้นะครับพอดีเพื่อนผมมันบอกให้โหลดมาเล่นนะครับ นี่นะครับ ผมก็ยังไม่ลองเลยนะครับเพิ่งจะลองเล่นตอนนี้ เชียร์เล่นอะไร ไอ้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยทำไงวะ เขาบอกให้เข้าไปในห้องนี้ เอานมอ๋อเข้าไปห้องนี้เอานม ให้เข้าไปในห้องน้ำ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ เชี่ยเหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย แม่งเด็กวาร์ปได้ เอาปะ ใส่ตรงนี้ได้ไหม ให้พาเด็กเข้าห้องนอนห้องไหนอะห้องนี้เหรอ ห้องไหนอะ ห้องนี้เหรออ๋อห้องนี้ อ๋อโอเคแล้วก็ปิดไฟ เขาบอกให้ไปนั่งดูทีวีเฮ้ย นอนดูทีวีหรือนั่งวะ น่าจะนั่งมั้ง นั่งจริงเลย ไอ้กำลังจะรับ เอาเฮ้ย เฮียเฮีย เฮียหลอนนะหลอนนะอย่ากวนตีนกูนะเด็กเวน ไอ้ไอ้ อยู่ไหนวะ ห้องนี้เหรอ อู้ ไอเด็กเวน โคตรน่ากลัวเลยควาย ไอเด็กเหี้ย เด็กดอก ไปนั่งดูทีวีต่อ จบแล้วเหรอ อะไรกันครับเนี่ยโฆษณา ยังมีต่ออีกอ๋อ โคตรหลอนเลยครับ กุญแจอะไร ก็คือกุญแจอะไร ห้องนี้เหรอ อะไร อ๋อให้กดค้าง
Snow. A curiosity in July.
อะไรของมันวะ ไม่จะเป็นไร เอาเด็กหาย ให้มันอยู่ไหนวะ อ๋อเขาบอกให้เข้าไปในห้องนี้ คนนมาเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเด็กผีเปล่าวะ ขอโทษครับคำหยาบ ไปห้องน้ำ เปลี่ยนเพมเพิร์ส เปิดประตูดิ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะ เชี่ย เหี้ย เฮ้ย เห็นหน้าตัวเองเหรอ เหี้ยหน้าเราหัวนี่อะไรอะ อะไรนะเฮ้ย กดไม่ได้เลยคืออะไร พาเด็กขึ้นไปนอน เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตาแดง ตาแดงอย่างนั้นเหรอ ตาแดงนี่ตาแดง ตาแดง ไปนั่งดูทีวีกัน ตาแดงหวังว่ามันจะไม่ลงมาอีกนะ หวังว่ามันจะไม่ร้องไห้นะโคตรร้อนเลย โอเคมันไม่ร้องไห้เฮ้ยยังมีต่อไหมวะ จบยังวะ เอาโฆษณามาอีกแล้ว มาอ้าวเฮ้ยสามตอนเหรอหรือสี่ น่าจะสี่อะ เขาบอก ฮะเขาบอกให้นั่งดูทีวีนี่หว่า เด็กร้องไห้ครับเด็กร้องไห้ มีอะไร ฮะ ปิดไฟ นอนเข้าใจไหม อะไรของมันวะ เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ฮึ เหี้ยวะ อะไรวะ เฮ้ยทำไมมันลึกขึ้นอ่ะ เฮ้ย เชี่ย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 ไม่เข้าไปไม่ได้ ไปล้าง ไอเด็กเหี้ยเขาบอกให้ไปเอายัน ยันเหี้ยอะไรวะ ยันห้องนี้เปล่าวะ ใช่อันนี้เปล่าวะ ผู้ชมใช่อันนี้ไหมอะ เฮ้ย รอบนี้มันถึงไม่ได้น่าจะใช่นะคะ ตบเด็ก เขาบอกให้พาเด็กไปนอนหรอวะ เหี้ยโคตรน่ากลัวเฮ้ยเฮีย อุ้ย นั่นนะครับเนี่ยแล้วถ่ายคลิปอยู่นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เอามีต่อไหมวะ เฮ้ยมีต่อไหมเนี่ย เอ้าจบเฉย แล้วก็
กระอักเลือดเจ็บขนาดนี้ไม่รอดแน่ๆ
อะไรกันครับ
เรียก
ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่